สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาบอกนะคะ สิ่งนี้คนไหนที่พุงใหญ่พุงย้วยนะคะ สูตรนี้ช่วยได้ค่ะ ตัวของคนทำคลิปเองทำสูตรนี้กินแล้วน้ำหนักลดไป 10 กิโลนะคะ จากน้ำหนัก 55 ตอนนี้เหลือ 45 ค่ะ จากที่พุงเคยใหญ่เดี๋ยวนี้พุงยุบใส่ชุดทำงานได้สวยนะคะ พอเราทำได้ผลเราจะเอาสูตรนี้มาเผยแพร่ ลองทำดูนะคะ รับรองว่าได้ผลดีจริงๆค่ะ
เตรียมมะนาวนี่เตรียมมา3ลูกนะคะ เอามะนาวมาชุบน้ำ หลังจากเอามะนาวชุบน้ำให้ผิวเปียกๆเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมเกลือเอาเกลือป่นมานะคะ เกลือป่นมาโรยที่ผิวมะนาว แล้วก็ขัดผิวมะนาว เพราะมะนาวนี่เราจะใช้ผิวด้วยนะคะ ต้องขัดสิ่งสกปรกออกให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลี้ยตัวแมลงที่เกาะตามผิวมะนาว และที่สำคัญมะนาวถ้าเราซื้อมานะคะ มันจะมียาฆ่าแมลงติดมาด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญขัดผิวมะนาวด้วยเกลือนะคะ เอาสิ่งสกปรกเอาสารพิษต่างๆที่ผิวมะนาวออกก่อนค่ะ ถ้าใครเป็นมะนาวบ้านนะคะ มะนาวบ้านก็ล้างน้ำธรรมดาก็ได้ ล้างเอาตัวเพลี้ยออกให้หมดนะคะ บางทีตามลูกมะนาวมันชอบมีเพลี้ยเกาะ แต่ถ้ามะนาวซื้อเราแนะนำให้ขัดผิวด้วยเกลือ หลังจากขัดผิวมะนาวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ เตรียมหอมม่วงนะคะ หอมม่วงหอมเสือสีม่วงๆบางคนก็เรียกหอมพม่านะคะ บางคนก็เรียกหอมแขก แต่ละบ้านเรียกไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราเรียกง่ายๆว่าเตรียมหอมม่วงมานะคะ หอมม่วงนะคะ ผิวข้างนอกไม่ใช้ แกะออกค่ะ แกะผิวนี้ออกนะคะ ผิวชั้นนอกบางทีมันจะมีเชื้อรานะคะ เราไม่ต้องการเชื้อราตรงนี้นะคะ เราต้องทำความสะอาดหอมม่วงก่อนนะคะ อันนี้หอมม่วงปอกเปลือกด้านนอกออกนะคะ ต่อไปค่ะ นำหอมม่วงนะคะ นำหอมม่วงมาล้างน้ำ ล้างน้ำขัดผิวให้สะอาดเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ กลัวเชื้อราผิดติดตามผิวนะคะ สิ่งที่สำคัญความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ ล้างหอมม่วงเรียบร้อยแล้ว มะนาวที่เราล้างเมื่อที่เราขัดผิวเมื่อสักครู่นี้เราก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดเช่นกันค่ะ ล้างเกลือออก หอมม่วงของเรานะคะ หลังจากเราล้างน้ำเสร็จแล้ว ผ่ากลางหัวแบบนี้เลยค่ะ ผ่าแบบนี้เลยนะคะ ตรงขั้วตรงนี้ หั่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าหั่นแล้วเราไม่ต้องทิ้งนะคะ หั่นตรงนี้นิดนึง แล้วเราก็ผ่ากลาง หลังจากผ่ากลางแบบนี้แล้วหอมนะคะ เราลอกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ลอกออกมาเป็นกาบๆแบบนี้นะคะ ถ้าของใครหัวใหญ่นะคะ เราแนะนำนะคะ ถ้าหัวใหญ่ให้ผ่าครึ่งอย่างนี้หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ลอก ถ้าหัวเล็กนะคะ หัวเล็กไม่ต้องผ่า อันนี้แล้วแต่สะดวกค่ะ นี่เราทำให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ลอกเป็นกลีบๆ ต่อไปมะนาวนะคะ มะนาวฝานนะคะ ฝานลักษณะแบบนี้ค่ะ มะนาวนี่เป็นของเรา มันเป็นมะนาวไม่มีเม็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดของใครเป็นมะนาวไทย มะนาวมีเม็ด เราก็เตรียมที่กรองมาค่ะ หลังจากเราฝานมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็บีบนะคะ บีบเอาแต่น้ำ อย่างที่เราบอกนะคะ ถ้าใครเป็นมะนาวมีเม็ด ก็เอาที่กรองมาด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่มีเม็ดก็บีบอย่างเราได้เลย ต่อไปค่ะ ขิง อันนี้ใช้ขิงแก่นะคะ เต็มขิงแก่มาหนึ่งหัวแบบนี้ค่ะ แล้วล้างน้ำนะคะ ขิง ล้างเศษผงต่างๆ สิ่งที่สกปรกต่างๆออกให้หมดเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้ทั้งเปลือกนะคะ เราจะไม่ปอกเปลือก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องล้างให้สะอาด ขิงนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ตัดเป็นท่อนๆค่ะ ส่วนไหนที่มันดูไม่สะอาดนะคะ ตัดทิ้ง หลังจากนั้นขิงเราหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมาค่ะ ขิงที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปให้หมดเลย หลังจากใส่ขิงลงไปเสร็จแล้วนะคะ หอมแดงหรือว่าหอมม่วงนะคะ ที่เราใส่ไว้ ที่เราหั่นไว้ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ
หอมม่วงนะคะ ถ้าใครหัวใหญ่ก็ใช้1หัว แต่ถ้าเกิดใครหัวเล็กก็ให้ใช้2หัวนะคะ เพราะว่าขนาดหัวมันไม่เท่ากันค่ะ
หลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเปล่านี่ใส่ลงไป3 ลิตรนะคะ 3 ลิตร แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจำนวนลิตรตวงใช้แก้วตวงก็12 แก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเรานำมาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟนี่ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากแล้วก็ไม่ต้องอ่อนมาก ก็คือไฟกลางๆค่ะ พอเราตั้งไฟเดือดแบบนี้แล้ว ปล่อยให้เดือด 20 นาทีนะคะ จับเวลาไว้ค่ะ 20 นาที อันนี้พอเราต้มมา15นาทีแล้วนะคะพอ15นาทีเราจะให้ดูน้ำจะออกสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะส่วนหอมม่วงของเราสีมันก็จะซีดไปลักษณะนี้น้ำมันก็จะออกมากับน้ำสีของหอมมันจะออกมากับน้ำที่เราต้มนะคะแต่ของใครเวลาต้มแล้วถ้าเกิดน้ำมันไม่ออกสีชมพูเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับหัวหอมถ้าหอมของใครสีมันไม่เข้มเวลาต้มออกมาแล้วน้ำมันก็จะไม่ค่อยเป็นสีชมพูสักเท่าไหร่อาจจะเหลืองเล็กๆหรือว่าชมพูนิดหน่อยแต่ถ้าใครได้หอมม่วงหรือว่าหอมแขกที่สีหัวเข้มๆนะคะน้ำก็จะออกสีชมพูเข้มๆนะคะอันนี้ความแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าต้มมาแล้วทำไมสีมันไม่เหมือนกับในคลิปของเรา หลังจากได้15นาทีเสร็จแล้วเปลือกมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะใส่เปลือกมะนาวลงไปค่ะ หลังจากใส่เปลือกมะนาวเสร็จแล้วคนต่อไปต้มต่ออีก5นาทีนะคะจะครบ20นาทีพอดีนะคะ เปลือกมะนาวที่เราไม่ใส่ตั้งแต่แรกเพราะมันจะทำให้ขมมากบางคนใส่เปลือกมะนาวพร้อมกับที่ใส่ลงไปเลยมันอาจจะทำให้ขมได้บางคนไม่ชอบขมแต่ถ้าใครชอบขมก็สามารถใส่ลงไปพร้อมกันเลยได้อันนี้เทคนิคการต้มนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบผิวมะนาวหรือว่ากลัวจะขมมากก็ให้ใส่5นาทีสุดท้ายนะคะต่อไปค่ะต้มต่อไปอีก5นาทีนะคะ พอเราตั้งมาจนครบ20นาทีเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ อันนี้พอกรองเสร็จแล้วนะคะหลังจากกรองเสร็จแล้วส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องเอามาใส่น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวที่เราบีบเอาไว้เอามาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากัน แค่นี้ก็พร้อมดื่มแล้วนะคะ หลังจากพร้อมดื่มเสร็จแล้วเราก็ใส่แก้วสีมันจะสวยน่าทานมากเลยนะคะ
สูตรนี้ทำออกมาแล้วได้ผลจริงนะคะ นอกจากเราทำกินแล้วเราได้ผลแล้วเราก็ยังแนะนำให้เพื่อนๆที่อยากลดน้ำหนักลองทำดู เพื่อนๆเราหลายคนที่ทำก็ได้ผลเหมือนกัน แล้วก็คุมหิวได้จริงนะคะ สูตรนี้ช่วยเราคุมหิวได้ด้วย นอกจากจะดีท็อกร่างกายแล้ว ยังช่วยทำให้เราคุมหิว น้ำหนักลดได้จริงนะคะพุงที่เคยป่องๆก็ลด เพราะว่าสูตรนี้ช่วยในการขับถ่าย มันจะดีมากๆเลยนะคะ หลังจากดูสูตรนี้แล้วไปทำทานเลยค่ะ บางคนบอกว่าใส่ผิวมะนาวลงไปกลัวขม สูตรนี้ไม่ขมนะคะ เวลาดื่มเหมือนเราก็ลักษณะเหมือนเราดื่มน้ำซุปเลยนะคะกลิ่นหัวหอมนะคะ หอมมาก และที่สำคัญเวลาดื่มนะคะ ให้ดื่มวันละ2แก้ว เช้าเย็นก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็นครั้งละ30นาทีนะคะ ก็คือก่อนอาหารเช้า30นาที ก่อนอาหารเย็น30นาทีนะคะ สูตรนี้ดีมากๆค่ะ ดีแล้วจึงบอกต่อนะคะ